อุ้ยฉลามอุ้ยอุ้ยระยะประชิดเลย โอ้ยทุกคนมันไม่กัดหรอเฮ้ยฉลามบนบกไม่กัดหรอคะว้าวอุ้ย อ๋อน้องจะตายน้องจะตายอะไรอะเกาะกาลาปากอสสัตว์แปลกๆเยอะหน่อยโอ้โหแปลกจริงค่ะ มินาซังกนิจิวะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ โฟร์ อาร์ ซี เองวันนี้เรามาเล่นเอาชีวิตรอดกันอีกแล้วค่ะเย้ ก็ตอนนี้นะคะพี่ก้าวแบบร้องอย่างบ้าคลั่งก็ไม่รู้ว่าเสียงเข้าไมค์หรือเปล่านะคะโอเคมาอ่าตอนนี้เราอยู่ที่เกาะอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน หรือว่าจะเป็นเกาะกาลาปากอส เมาเกาะกาลาปากอสแล้วโอเคมาเราตัดไม้ก่อนนะคะอืม spoil คลิปพรุ่งนี้ดีกว่าทุกคนพรุ่งนี้อ่ะคลิปพรุ่งนี้บอกว่าเออใช่เฮ้ยเต่าเต่าอุ้ยน่ารักจังงุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะไข่ drop ไข่ด้วยอุ้ยเอิ่ม drop ไข่อีกแล้วเอ้ยไข่เต่ากะลาเต่ากาลาปากอสหรอเฮ้ย what the fuck โอ้โอ้อะไรวะเนี่ยโคตรล้ำอ่ะพูดถึงเต่าเต่าก็เกิดหรือว่านี่มันเต่าไม่ใช่หรือว่านี่มันเกาะกาลาปากอสจริงๆวะเออสุดยอดโอเคทุกคนเรา spoil คลิปพรุ่งนี้นะคะเกี่ยวกับการติดติดเกาะนั่นเองไม่ใช่ Minecraft ด้วยนะตลกมากโอเคตอนนี้เรา อุ้ยอันนั้นคืออะไรอ่ะปราสาทใต้น้ำเหรอคืออะไรก็ไม่รู้อันนี้ต้นปาล์มอ้าวเฮ้ยอ่ะจบแล้วทุกคนต้นปาล์มไม่สามารถ craft เป็นโต๊ะ craft ได้นะคะเกิดอะไรขึ้นกันหรือว่าเราทำโต๊ะ craft ผิดเหรอก็ไม่ผิดนะ จบละเออจบแล้วจบแล้วเย่ไปค่ะจบคลิปโอเคเอายังยังยัง <laughs> พี่หมายไม่มีไม้ทำไงดีไม่มีไม้เลยทุกคนอุ๊ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเต่ากาลาปากอสอุ้ยอุ้ยอ้าวแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่เต่ากาลาปากอสหรืออ้าวอุ้ยอุ้ยอะไรอีกอะวัวกาลาปากอสอุ้ยไม่น่าใช่ละ <laughs> มีชื่อที่หัวด้วยทุกคนเฮ้ยเออหรือว่าพระเจ้าให้เราหรือเปล่าอ่ะเราก็ <gasps> อะไรอ่ะจิ้งเหลนเหรออุ้ยจิ้งเหลนอุ้ยไม่ใช่มังกร มังกรกาลาปากอสอุ้ยเจ็บ เฮ้ยนี่มันมังกรกาลาปากอสหรือเปล่าทุกคน เฮ้ย โอ้ยเจ็บมังกรจริงว่ะเฮ้ย <laughs> มังกร โอ้ยโอ้ยเขาใกล้เราเฮ้ยมาดิเรามีวัวนะเว้ย วัวเรามีวัวโอ้ยเจ็บชิบหายแล้วไงทุกคนเราไม่มีเรือไม่มีไม้ ไม่สามารถตอนนี้ไม่สามารถอะไรได้เลยค่ะอืมอุ้ยอะไรอ่ะ <gasps> เฮ้ยมังกรมังกรประทานต้นไม้มาให้ทุกคนเฮ้ย โอ้ยชิบหายโอ้ยมันพ่นไฟพ่นไฟใจเย็นน้ำพ่นไฟด้วยทุกคนชิบหายแล้วโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ยเอ้า วัวตายเลยอ๋อ เขาเผาวัวให้เรากินไงเฮ้ยขอบคุณมากตายละอ้าว นี่มันเผาต้นไม้นี่หว่า อ้าว ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ ตัดไม้ก่อนทุกคน ไว้นะก่อนที่มันจะแบบไหม้ไปไม่ได้อ๋อนี่ไงนี่มีไม้แล้วนะคะ เอาเอาเกิดใต้น้ำด้วย เอาเอาทำไมตายไม่รู้โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นขอโทษขอโทษขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ แค่จะเอาไม้อย่างเดียว ขอโทษค่ะอุ๊ยมังกรของจริงว่ะแป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะปักป้ายว่ะอ่ะทำตัวครับระหว่างรอนะคะนี่ ตัวครับของจริงหน้าตาอย่างนี้ต่างหากมังกร ญี่ปุ่นหรือเปล่าข้าคือมังกรกาลาปากอสมาจากประเทศญี่ปุ่นที่นี่คือเกาะกาลาปากอสที่ของจริงว่ะกาลาปากอสมันไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นไม่ใช่หรอ <laughs> สุดยอด แล้วก็เราก็เดาถูกด้วยนะคะว่าแบบนี่คือเกาะกาลาปากอส เนื่องจากเราจิตปรุงแต่งนะคะ อืมแล้วก็เดาถูกว่านี่คือเกาะกาลาปากอสทำได้ไงสุดยอดไหม เปลี่ยนเกาะเป็นเกาะร้างไปแล้วดูหญ้าสิหญ้าเน่า อืมเออว่ะนี่ดูดิทุกคนเนี่ยหญ้าแบบสีคือสีแบบหญ้าเน่ามากเลยนะคะ ใช่เหรอวะ <laughs> มันใช่เหรอวะนี่คืออะไรอุ๊ยนี่อะไร อุ๊ยแล้วเนี่ยโอ้ยขอโทษค่ะอุ๊ย โอ้ยไม่ใช่อันนี้เราอันนี้เราใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ยโอ้ย อะไรวะมังกรไบโพล่าแหละหนูว่าเขาเป็นไบโพล่า เดี๋ยวเบาเสียงแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเสียงเขาดังมากเลยอะอะไรอะอยากกินเนื้อเปล่า อยากอยากกินเนื้อวัว อ๋อเรามีในตัวสามนะคะอยากกินเนื้อวัว ขอเยอะๆแล้วเขาเสกฮิปโปมาทำไมเขาทำอะไรอะวินี่ปลาดาวปลาดาวนี่นี่เนื้อมังกรไหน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  อุ้ยมังกรเหรอจริงปะใช่เหรอหน้าตาปลาแซลมอนเลยวะอุ้ยนี่อะไรนี่ฮิปโป อ้าวแล้วนี่อะไรนี่แรดนี่หว่า <laughs> นี่แรดนี่หว่าใช่ปะโอ้ยโอ้ยใจเย็นค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไบโพล่าแล้วไอเนี้ย มังกรตัวนี้เป็นไบโพล่าทุกคนน้องเป็นไร โอเคสรุปไอ้นี่ที่หน้าตาเหมือนเนื้อแซลมอนนะคะเขาบอกว่าโอ้โอเขาจะเสกวานเพชฌฆาตมาทำไมเขาเขาเขาจะทำอะไรแล้ว โอ้โหทุกคนได้ยินเสียงไหมคะพี่ก้าวกำลังแบบเป็นอะไรก็ไม่รู้อุ้ยฉลามอุ้ยอุ้ยระยะประชิดเลยโอ้ยทุกคนมันไม่กัดหรออุ้ยฉลามบนบกไม่กัดหรอคะว้าวอุ้ย อ๋อน้องจะตายน้องจะตายอะไรอะเกาะกาลาปากอสสัตว์แปลกๆเยอะหน่อยโอ้โหแปลกจริงค่ะแปลกจริงนี่เชื่อแบบมีอะไรเต็มไปหมดก็ไม่รู้มีฉลามมี วานเพชฌฆาตมีนู่นนี่นั่นมาเกิดบนเกาะ ใช่แปลกมังกรก็แปลกเหมือนกันมังกรของที่นี่ก็แปลกเหมือนกันอุ้ยปูปูอะไรอะน่ารักจังแล้วเราก็ตีน้องขอกินเนื้อหน่อยอุ้ยอุ้ยลิงโอ้โหนี่มันลิงนี่หว่า น้องลิงนี่อะไรอีกคุ้นๆอะตัวกินมดเหรอใช่ไหม จำไม่ค่อยได้นะคะอุ้ย เมื่อก่อนเราดูสารคดีเยอะมากตอนนี้ไม่ได้ดูเฮ้ยนี่อะไร What is it คิวสคิวตัวอะไรอะม้าน้ำปะ เหมือนจะเป็นม้าน้ำเลยทุกคน เอ๊ะที่นี่ที่ไหนทำไมฉันมาอยู่ที่นี่ม้าน้ำ โอ้โห พีเก้าอุ้ยปลาไหลไอ้ ปลาไหล อุ้ยทำไมมังกรตัวเล็กอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอันนี้ร่างจริงเหรอคะ ทำไมมังกรตัวเล็ก เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับมังกรเฮ้ยมังกรเต็มไปหมดเลย เฮ้ย อุ้ยมาคนลุกคนลุกเอาเร็วมาอยู่แล้วครับที่นี่ มาอยู่แล้วขึ้นน้ำมนต์ดีกว่าทุกคนโอเคอุ้ยเยอะมากเยอะมากเยอะมากๆชิบหายมีไม้แค่นี้แหละ อุ้ยมันมันอุ้ยอะไรเอ้ยเอ้ยตัวอะไรวะปลาหมึกโอ้ยตายเลยเยอะชิบหายโอ้ยรีบตีรีบตีรีบตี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 โอ้โหอะไรเต็มไปหมดนก อุ้ยวัดดีดีโอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่อุ้ยมังกรบินขึ้นเต็มเลยอุ้ยโอ้ยนกนกเอาเอาตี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  ให้มันตกลงไปนะคะ โอ้ยตีตีตีโอ้โหนกอะไรต่ออะไรวะเนี่ย ลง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  เออปลอดภัยแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นนี่มังกรนี่มังกร ใจเย็นนะอะไรคือ blubber คืออะไรนี่สินะเกาะกาลาปากอส อืมนั่นสินะอืมทำไมมีแต่ โอ้โหโอ้โหอันนี้มันแปลกเกินแล้วนะคะทุกคน ไม่คิดว่าจะขนาดนี้อุ๊ยเขาให้ของเรามาด้วยนี่ขอบคุณครับอุ๊ยก็ได้น้ำเปิ้ลด้วยนะคะทุกคนนี่อุ๊ยอะไรอะ ที่ขุด efficiency ห้านะคะว้าวรอดแล้วทุกคนจริงๆ เอิ่มรอดตรงไหนวะ เอิ่มเอาเอาไม้อันนิดนึงของเราขึ้นมาดิไม้อยู่ไหนอะเออนี่ไงอุ๊ย ปล่อยหนูกลับบ้านได้ไหมคะว่าจะมาผิดเกาะเกิดผิดเกาะไปละขอเรือหน่อยได้ไหมคะไม่ก็ไม้ สักนิดนึง อุ้ย อุ้ยได้เสื้อมานะคะได้หมวกหมวกอย่างเดียวหรืออุ้ยฝนตกตายละอากาศแปรปรวนด้วยอ๋อตรงนี้นี่ว่าให้เราลงไปข้างล่างเหรอนี่อะไรอะชิบหายแล้วไงหายใจใต้น้ำ <laughs> ใน mission ด้วย let's go ค่ะว้าว นี่ ลงมาข้างใต้อันนี้เป็นปราสาทหรือเปล่านะลงมาข้างใต้แล้วจืบไม่มีสมบัติเหรอคะหรือว่าต้องใต้กว่านี้โอเคมีทางลงเรื่อยๆเลยอ่ะอุ้ยเสียงมังกร อุ้ยนี่อะไรโอ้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 นี่คืออะไรแล้วนั่นมังกรตัวจริงหรือเปล่า ใช่ไหม อ๋อตัวจริง โอ้ยโอ้ยชิป เฮ้ยหลามไอ้หลาม ทำไมหลามไม่กัดวะทำไมหลามไม่กัดวะหรือเราไม่ใช่คนน่ะนี่อันนี้ เอส ซี พี ทุกคน เอาแล้ว โดนแล้ว อ่ะ นั่นแหละ กำลังพูดเลยทำไมมันไม่กัด ฉลามเมื่อกี้เป็น เอส ซี พี นะคะ อืม ขนลุกจริง เดี๋ยวเดี๋ยวกลับที่เดิมได้ไหม กลับที่เดิม กลับที่เดิม อุ๊ย อะไร เขาเรียกเรานะคะ อันนี้ป้ายเก่า ว่าไง ว่าไง เราได้น้ำ น้ำเปล่ามาตอนไหนเนี่ย เออ ได้น้ำเปล่ามาตอนไหนเนี่ย อะไรเขาจะคุยกับเราเปล่า อ่านป้าย เป็นไงบ้าง เกาะกาลาปากอส สุดยอดไหม ตื่นเต้นไหม งงมากกว่า ที่นี่ เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ ที่นี่ที่ไหน แค่นั้นแหละ คือเกิดมา แล้วก็พูดเล่นว่านี่คือเกาะกาลาปากอส แล้วมันก็เป็นจริงๆ แล้วก็สัตว์ เอิ่ม ทุกสายพันธุ์ เต็มไปหมดค่ะ ให้เรากลับบ้านได้ไหมเนี่ย ปล่อยเรากลับเถอะ เรามีอะไรให้ดู ไหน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  เขาไปไหนก็ไม่รู้ทุกคน อ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เขาทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ วิ่งไปดู อุ้ย ลิง ลิง อุ้ย ตัวอะไรกัด ชิบหาย นกกัด อุ้ย แถวนี้น่ากลัว ตัวไหนเนี่ย มังกร อืม หน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะคะทุกคน ตัวนี้ <gasps> ชิป ชิป โปเตโตชิป โอ้ ทุกคน เรา no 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 เอาไหม เอาไหม ได้นะ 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 เดี๋ยวเราอันนี้ให้ เอานะ กดนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ อุ้ย ไม่ ไม่ตู้เหรอ อ๋อ ไม่ตู้ ไม่ตู้ เอาใหม่ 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 อุ้ยอุ้ยไม่ทัน เมื่อกี้เราจุดแล้ว เอ้า เราจุดแล้ว วาร์ปทำไมเนี่ย ก็ก่อนนั้นอยู่ไหน เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ อุ้ย เขารู้หมดเลยว่าเราอันนี้มา <laughs> โอ้ย ชิป โอเค รอดแล้วหรือเปล่า รอดแล้วไหมนะ อุ้ย เมื่อกี้แบบกำลังจุดพีชีพตัวเองเลยนะคะทุกคน แล้วก็ game mode แล้วเขาก็ดัน วาร์ปมา ทำให้เขารู้หมดเลยว่าเรา game mode อยู่ อืมอืมที่นี่อะไรอ่ะ อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ สร้างอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่คือเรือกาลาปากอส ไม่น่าใช่นะคะ เอิ่ม ไม่น่าใช่นะ อุ้ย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  ชิบหาย ชิบหาย ไม่ ไม่ ทำไมเรือระเบิด เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับเรือ ทำไมเรือระเบิดอ่ะ อุ้ย ชิบหายแล้วไง เราจะไปหาสมบัติ จะเป็นราชาโจรสลัด ใช่เรือเนี่ยเหรอ อุ้ย นี่ไงเรือ อุ้ย ใจเย็น อุ้ย มังกรขี่เรือ เอ้า เรืออะไรอ่ะ เฮ้ย มันคือเรืออะไรอ่ะ เรือที่ใช้เครื่องยนต์หรือ ฮะ ฮะ บอกทีว่านี่เรือ ฮะ โอ้ว้าวเอาเอา อะไรวะเนี่ย อ่ะ อุ้ย นี่ค่ะ สภาพเกาะของเราเมื่อกี้ เละเรียบร้อย ไม่เหลือสัตว์ตัวไหน ยกเว้นมังกร โอเค ไปแล้ว อุ้ย กลับมาอีก กลับมาทำไม อย่ามาเลย กลับมาทำไม นี่ค่ะ สภาพ เละตุ้มเป๊ะนะคะ ไปแล้วทุกคน เจอสภาพนี้ก็ไม่เอานะ โอเค ก็ทำอะไรอะทำอะไรวะ ช่างมัน ไม่ทำแล้วมั้ง โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง 4Rrz ด้วยนะคะ ใครอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปเลยนะ บ๊ายบาย